Jeep Wrangler ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์แต่คือสัญลักษณ์ของอิสรภาพความกล้าหาญและจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยที่ไม่มีที่สิ้นสุด ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา Wrangler ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่ามันคือหนึ่งในรถออฟโรดที่ทรงพลังที่สุด และยังคงเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่จนถึงทุกวันนี้ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จัก Jeep Wrangler แบบลึกทุกมิติทั้งประวัติออกแบบสมรรถนะเทคโนโลยีความสามารถในการลุยและเหตุผลว่าทำไมมันถึงได้รับความนิยมมากในประเทศไทย ประวัติของ Wrangler ย้อนกลับไปสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อกองทัพสหรัฐต้องการยานพาหนะที่มีความทนทาน ขับได้ทุกสภาพพื้นผิวและพาไปได้ทุกที่จึงเกิดรถวิลลีจี๊ปซึ่งกลายเป็นต้นกำเนิดของ Wrangler ในปัจจุบันรุ่นแรกเป็นเครื่องมือสำคัญในการเดินทัพและช่วยภารกิจมากมาย หลังสงครามจี๊ปได้พัฒนาให้ใช้บนถนนทั่วไปแต่ยังคงเอกลักษณ์เรื่องความแข็งแรงทำให้มันเติบโตจนกลายเป็นรถ 4x4 ที่คนทั่วโลกชื่นชอบและเป็นรากฐานของ Jeep Wrangler ที่เรารู้จักในวันนี้ ดีไซน์ภายนอกของ Wrangler คือสิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นไม่เหมือนใคร รูปทรงเหลี่ยมแข็งแรงดุดันไฟหน้าทรงกลมกระจังหน้า 7 ช่องและบานพับประตูภายนอกคือเอกลักษณ์ที่ไม่มีรถรุ่นใดเลียนแบบได้ หน้าตาแบบนี้เหมือนประกาศกับโลกว่า ฉันพร้อมลุย นอกจากนี้ Wrangler ยังให้คุณถอดประตูถอดหลังคาและพับกระจกหน้าเพื่อสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่ใกล้ชิดธรรมชาติแบบ 100% ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากรถ SUV ทั่วไป ภายในห้องโดยสารของ Wrangler แม้จะเน้นการใช้งานลุยเป็นหลัก แต่ก็เต็มไปด้วยความสะดวกสบายสมัยใหม่และทนทานวัสดุที่ใช้สามารถทนฝุ่นทนน้ำและทนสภาพอากาศได้เป็นอย่างดีระบบหน้าจอสัมผัสระบบนำทางการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและเครื่องเสียงคุณภาพดีช่วยให้การเดินทางไกลสนุกขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระ ให้ความรู้สึกมั่นคงขณะขับบนเส้นทางขรุขระ Wrangler จึงเป็นทั้งรถลุยและรถที่ใช้เดินทางได้อย่างสบายในเวลาเดียวกัน ด้านสมรรถนะ Wrangler มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังทั้งแบบ 2.0 เทอร์โบและ 3.6 ลิตร V6 ให้แรงบิดสูงเหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองและการลุยเส้นทางโหดๆระบบเกียร์มีทั้งแบบอัตโนมัติและเกียร์ธรรมดาเพื่อรองรับสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน พละกำลังของ Wrangler ทำให้มันสามารถปีนเขาลุยโคลนข้ามลำธารและผ่านเนินหินได้อย่างมั่นใจไม่มีอาการลังเลไม่ว่าจะสภาพถนนแบบไหน Wrangler พร้อมเสมอ สิ่งที่เป็นหัวใจหลักของ Wrangler คือความสามารถในการออฟโรดโครงสร้างตัวถังแบบแชสซีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อคุณภาพสูง ช่วงล่างแข็งแรงระยะใต้ท้องรถที่สูงและเทคโนโลยีอย่างโหมดลุยโหมดหินและล็อก differential ล้วนทำให้มันเป็นหนึ่งในรถออฟโรดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ตั้งแต่ภูเขาหินไปจนถึงป่าดิบชื้น หรือทะเลทราย Wrangler คือรถที่คุณสามารถพึ่งพาได้เสมอ ในประเทศไทย Jeep Wrangler ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะภูมิประเทศของไทยเหมาะกับการลุยอย่างมาก ทั้งป่าเขาเส้นทางออฟโรดน้ำตกและทะเลหลายแห่งทำให้การมี Wrangler คือการเปิดประตูสู่การผจญภัยครั้งใหม่ คนไทยจำนวนมากนำ Wrangler มาตกแต่งเพิ่มเติมเช่นยกสูงเปลี่ยนล้อยางใหญ่เพิ่มกันชนเหล็กไฟสปอตไลท์และอุปกรณ์แคมปิ้งเพื่อให้รถตอบโจทย์การใช้งานได้มากยิ่งขึ้น การแต่ง Jeep จึงกลายเป็นวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งในไทย ด้านความปลอดภัย Wrangler รุ่นใหม่มาพร้อมระบบช่วยขับหลากหลาย เช่นระบบควบคุมการทรงตัวระบบป้องกันลื่นไถลถุงลมนิรภัยรอบคันและกล้องมองหลังทำให้ผู้ใช้หน้าใหม่ก็ขับได้อย่างมั่นใจ Wrangler ไม่ได้เป็นแค่รถของสายลุยเท่านั้น แต่เป็นรถที่ใครก็ขับได้ง่ายขึ้น ท้ายที่สุด Jeep Wrangler คือรถที่สร้างมาเพื่ออิสระและการสำรวจ มันไม่ใช่แค่พาหนะแต่คือคู่หูในการผจญภัยทุกเส้นทางทุกจุดหมายและทุกสภาพถนน Wrangler พร้อมพาคุณไปได้เสมอและนี่คือเหตุผลที่มันยังคงเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมที่สุดในไทยและทั่วโลก มันคือสัญลักษณ์ของความทนทานความกล้าและจิตวิญญาณแห่งการลุยอย่างแท้จริง